พวกนี้แหละครับสู้กับผมมาสิบกว่าปีแล้วประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์พวกนี้แหละ ใจไม่เท่าผมหรอกพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์แน่จริงติดคุกแข่งกันมา เอาไหมวันต่อวันเดือนต่อเดือนใครร้องกลับบ้านก่อนเอาไหมเล่า <laughs> นึกว่าณัฐวุฒิไม่แน่ เอาพร้อมเลยนะครับ ถ้าใจถึงนัดมา เอาปากกามามัดมือแล้วก็เดินเข้าคุกพร้อมกันดูสิครับ ว่าใครชักก่อนเอาแต่ว่าพี่น้อง ปัญหาของบ้านเมืองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องว่าใครสักคนจะติดคุกนะครับ แต่ปัญหาของบ้านเมืองวันนี้ ประเทศทั้งประเทศเหมือนติดคุก เหมือนถูกจองจำใต้อำนาจเผด็จการ เหมือนถูกกดทับ ด้วยรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ เขาบอกว่ายุบสภาคือคืนอำนาจให้ประชาชนนี่มันคืนไม่เต็ม มันคอร์รัปชันอำนาจประชาชนเพราะอำนาจเราถ้าเลือกผู้แทนแล้วยังมีสวสองร้อยห้าสิบคนที่เขาตั้งไว้มาเบียดบังอำนาจเราอีกทีนี่คือการเลือกตั้งแบบคอร์รัปชันอำนาจประชาชน ทางเดียวคือประชาชนต้องรวมพลังกัน ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พี่น้องแล้วพรรคเพื่อไทยประกาศยืนยันทุกเวที ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากประชาชนเท่านั้น รัฐธรรมนูญเผด็จการไม่เอาถอยไปตั้งสสรจากการเลือกของประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แน่นอนสวชุดนี้ ที่พลเอกประยุทธ์เลือก ที่พลเอกประวิตรเลือกให้พลเอกประยุทธ์ตั้ง ก็ต้องสูญสลายไปในที่สุด แพทองธารประกาศเมื่อคืนนี้ที่กรุงเทพ อาจจะมาไม่ถึงสระบุรีแต่ถ้าพี่น้องสระบุรีเดินทางไปธุระที่กรุงเทพลูกหลานท่านไปเรียนไปทำงานเตรียมตัวนะครับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายทันที ก็เอา เงินเอาทองที่พอมี ส่งลูกส่งหลานไปเรียน แล้วค่าใช้จ่ายค่าดำรงชีพในเมืองหลวงมันถูกลงดีไหมเล่า เพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าแก๊สค่าน้ำมันลดราคาทันที เอาหรือไม่เอา เชียร์หรือไม่เชียร์ เลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน เมื่อกี้เจอผู้ว่าชุมพร อดีตผู้ว่าสระบุรีแกเตือนความจำถามจำได้ไหมผมบอกว่าผมจำได้ อย่าหาว่าจำเป็นแต่จำคุกสิ เรื่องราวในอดีตก็จำได้ สมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรครับดูแลกรมส่งเสริมสหกรณ์พี่น้องชาวสหกรณ์โคนมมวกเหล็กเขาเดือดร้อนราคานมตกต่ำมีปัญหาขายไม่ได้ต้องเอานมเทถนน พากันไปหาผม ผมก็หาเงินกู้จาก สหกรณ์นี่แหละครับเอามาให้ น่าจะสักแปดสิบเก้าล้านบาทแปดเก้าสิบล้านบาทครับ แล้วเขาก็เอามาสร้างที่ทำการ ผมมาวางศิลาฤกษ์โอ้โหฤกษ์ดีครับทำการเติบโตมาจนเดี๋ยวนี้ครับท่านคิดดู ไม่แน่นะครับถ้าตอนนั้นประยุทธ์เป็นนายกให้ประยุทธ์มาอาจจะกลายเป็นวางศิลาฤกษ์ครับ วางแล้วสักพักเลิกเลยครับ เราเคยเกี่ยวพันกันมาเราเคยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจึงขอพันธสัญญาจากคนสระบุรีเพื่อไทยใช่ไหม ใครตั้งใจเลือกเพื่อไทยเด็ดขาดขอเสียงดังๆดังอีก สี่คนสี่เขตใช่ไหม และ สไลด์ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ณัฐวุฒิใสยเกื้อค่ะพี่น้อง ใครตัดสินใจแล้วว่าเลือกเพื่อไทยสองใบเลย ขอเสียงหน่อย
และก็เสียงปรบมือให้กำลังใจนะครับกับขุนพลพรรคเพื่อไทยทุกคนดังๆครับพี่น้องครับ